Halloween นี้อาจจะโดนเธอหลอก แต่ที่ Siam Discovery ไม่เคยหลอก เดี๋ยวจะบอกให้ว่ามีอะไรน่าสนใจให้ช็อปใน Halloween นี้กันบ้าง ที่แรกเลย Legend Hero Sport เขาพามาสู้กับซอมบี้ เพียงแค่เล่นเกม shooting ใน Zombie Mode ถ้าเราได้ rank C B A ขึ้นไปเนี่ย ก็เล่นฟรีไปเลยอีกหนึ่งเกม เล่นเกมเสร็จเราก็มาปรุงยากันต่อที่ Starbucks กับแก้วและ tumbler คอลเลกชันพิเศษ Witch Halloween Party แล้วก็มีเมนูสุดกุ๊กกูให้ไปพิสูจน์ความหลอนกันด้วยตัวเองอีกนะแล้วมาที่ข้างๆ ทาง Loft เองเนี่ยเขาก็ไม่พลาดเลย นอกจากจะมีของตกแต่งและ costume ต่างๆ สายจุ่มก็ห้ามพลาด เพราะถ้าเราช็อปครบ 1,000 บาท ก็นำมาแลกพวงกุญแจกล่องสุ่มคอนเซปต์ Halloween กันได้อีก และยังมีกิจกรรมอื่นๆให้เล่นกันอีกนะ เช็คดูได้ที่หน้าเพจ Siam Discovery เลย และอีกหนึ่งไฮไลท์เตรียมมากางอาณาเขตกันได้เลยกับจูจูสึไคเซ็น Pop-Up Store ที่ขนทัพสินค้าจากมังงะและอนิเมะมาแบบจัดเต็มในวันที่ 26 ตุลาคมนี้ และสุดท้ายเอาใจสายคอนเทนต์ไปกับจุดถ่ายรูปกับคอนเซปต์ Blue Halloween ที่จอ LED ตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 ตุลาคมนี้จะเริ่มขึ้นตั้งแต่ 5 โมงจนถึง 3 ทุ่มนะ เตรียมกล้องและชุดมาให้พร้อมเลย แล้วมาเจอกันที่ Siam Discovery